報告。青海市上空位置 SH0639 に不明飛行体出現。光学的測定の結果、目標は不可視、生物反応なし、測定不能。小型崩壊エネルギーが急速に増加。レベル A と判定。不明飛行体高度降下中。無人機動部隊出動。潜入するバルキリーを援護せよ。キアナ、急いで。
はいはい。簡単に言ってくれるよね。猫
無茶よ。
任せて。
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กันกับเกม Honkai Impact ซึ่งมันก็คือเหตุการณ์ที่ผมต้องมาเล่นใหม่ เพราะว่าผมก็จำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วผมไม่มีอะไรลงแล้วจะให้ผมกดกาชาทั้งวันก็คงไม่ได้ ทุกคนก็คิดอย่างนั้นใช่ไหม ใช่แหละ งั้นเรามาเริ่มเนื้อเรื่องกันใหม่กันเลยดีกว่า <laughs> นี่มันหาเรื่องลงคลิปนี่นะ นี่มัน คืองี่เง่าเกินไปแล้ว ไม่ มันไม่ได้เรียกงี่เง่า มันเรียกว่า มักง่าย แต่มันไม่ใช่การมักง่ายนะ ที่ผมลงทุนเล่นใหม่เลย ผมลงทุนเล่นใหม่ ก็เรื่องเสียงโทรศัพท์อาจจะมีปัญหาบ้างนะ เพราะเนื่องจาก เสียงเกมมันดังมาก เสียงเกมมันไม่สามารถปรับในเกมให้ลงไปต่ำได้มาก <laughs> งั้นไปต่อที่เสียงในเกมแล้วนะ
任せて。
เอาเท่านี้มันก็เอาเหรอ นี่ต้องปิดไมค์แบบนี้ แค่นี้ก็เอาเหรอ โอเค ซึ่ง นี่อยากจะสอนอีกเหรอ นี่มีปุ่มข้ามหรือเปล่า ไม่ เราจะดูเนื้อเรื่อง <laughs> ก็ผมอาจจะไม่ได้พูดตอนเนื้อเรื่องนะ เพราะว่าอีปัญหาเรื่องการอัดเสียงนี่แหละ มันไม่เชิงว่าไมค์ผมไม่ดัง มันไมค์ผมดัง แต่ว่าตัวเกมเนี่ยมันปรับเสียงลงไม่ได้ เกมมันดังเกินไป แล้วโทรศัพท์มันอัดได้แค่เสียงความดังสูงสุด ซึ่ง ที่ผมพูดอะไรมาเรื่อยๆแล้วเนี่ย ก็มันอาจจะได้ออกแค่วันละ part กับเกมนี้นะ ซึ่งก็ <laughs> ไม่สิไม่ใช่วันละ part ก็คือ part ละตอนของตอนในหนึ่งตอน <laughs> หนึ่งตอนในหนึ่งบทโอเคเรียงคำถูกแล้วซึ่ง ผมคิดว่านะ ผมคิดว่าผมซึ้งเยอะเกินไปแล้วผมซึมไม่ได้ ก็อาจจะมีหน่วงๆแหลกๆบ้างเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันก็ มันไม่ได้ขนาดนั้น <laughs> แต่อีคนปรับกราฟิกมาหลอกเนี่ยทำไมมันปรับมันสูงขนาดนี้เอาไว้รอบหน้าแล้วผมจะปรับลงแล้วกัน ซึ่งเราก็พูดได้ว่าเกมนี้มันอีกหนึ่งเกมที่มีเนื้อเรื่องดีแล้วก็น่าติดตามมากเกินผมไปต่อให้ฟังเสียงในเกมเลยแล้วกันเพราะ
任せて。
นี่มันเล่นผมอีกแล้วเหรอมันเสียงเอาเท่านี้ก็ได้เหรอ ก็มันอาจจะฟังแปลกๆนะผมก็อยากลองเหมือนกันว่าอีสลับเสียงวินกลับไปกลับมาเนี่ยมันโอเคไหม เพราะถ้ามันโอเคมันก็น่าจะ ใช้ต่อไปเรื่อยๆได้อยู่จนกว่าจะมีอุปกรณ์อะไรหลายๆอย่างมาในการใช้ทำงาน <laughs> แล้วเป็นสิ่งที่ผมพูดมันไม่เกี่ยวอะไรกับตัวเกมเลยงั้นผมเอาให้มันเข้าตัวเกมหน่อยละกัน ก็เกมนี้เป็นเกมระเบิดภูเขาเผากระท่อมที่ทำให้โทรศัพท์หลายคนพังไปได้แม้แต่โทรศัพท์ผมเครื่องเดิมที่ <laughs> ผมไม่อยากบอกสภาพที่ เล่นเกมได้กระตุกมาก นี่ผมทำไปได้ยังไงกับการเอาโทรศัพท์หาว่ามาเล่น ฮะ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมเสียงตัวละครคุยกันถึงไม่มีหรอผมนึกว่าผมโหลดมาตั้งเยอะแล้วซะอีกตั้ง7 จิกเลยนะมันนี่ผมโหลดไม่หมดหรอกเหรอ เดี๋ยว สรุปก็คือเกมนอกจากอีเสียงตอนแรกแล้วมันก็ไม่มีที่ไหนดังแล้วใช่ไหมฮะ น่าจะใช่แหละ ทุกคนว่าผมควรจะเปิดเสียงเกมไปพร้อมกันกับการเล่นได้หรือยังผมว่าอาจจะได้แล้ว งั้นทุกคนเตรียมตัวรับเสียงที่ชัดขึ้น โอเค ผมก็หวังว่าเสียงเกมมันจะไม่ได้กลบอะไรขนาดนั้นแต่ผมเซฟไว้ดีกว่า <laughs> ผมขอโทษด้วยที่ผมสลับกลับไปกลับมานะแต่ผมอยากลองมากๆว่า นอกจากเสียงเปิดเกมตอนต้นที่เสียงมันอึกกระทึกแล้วเสียงตรงอื่นผมสามารถแบบทำได้หรือเปล่า เรา ตอนนี้เรากำลังอยู่ในหน้าสลับไม่ใช่สลับเลยติดตั้งอาวุธแหละ ก็ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยลองเกมนี้มาแล้วกับตอนที่มันเปิดใหม่ๆตอนที่มันยังเล่นได้กับหลายโทรศัพท์ <laughs> ซึ่งทุกวันนี้มันก็ หายไปแล้ว กับอีกการที่คำว่าเล่นได้หลายโทรศัพท์เล่นไปเล่นมาจะพังเองเนี่ย ผมอยากเล่นให้กดกาชาได้จังเลยงั้น เอาไว้ก่อนแล้วกัน ซึ่ง เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าเป็นเกมโปรดผมเลยก็ได้นะแต่มัน นึกขนาดเกมที่มันใหญ่มากใหญ่มากแล้วเน็ตโทรศัพท์ผมก่อนที่จะอัพขึ้นมาตอนนี้เนี่ยคือมันไม่พอที่จะโหลด มันโหลดแล้วมันแบบยกเลิกไปเอง ผมเชื่อว่าหลายคนเป็นนะสำหรับคนที่ ผมเห็นคนบ่นอยู่แหละในไอ้รีวิวว่า ใช้เน็ตโทรศัพท์โหลดไม่ได้หรือใช้เน็ตโทรศัพท์เล่นไม่ได้ก็เกมมันอย่างนี้แหละนะเกมมันใหญ่มาก นอกจากไฟล์เกมมันจะใหญ่แล้วมันยังแบบ รู้สึกเป็นจะเป็นเซิร์ฟ ที่รวมกับของคนอื่นใช่ไหมเพราะมันรวมกับของคนอื่นเนี่ยแล้วมันถึงทำให้ ความ lag แบบบางครั้งมันเพิ่มขึ้นทำให้การดาวน์โหลดอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เน็ตที่แรงขึ้นทุกคนก็ สู้ๆนะกับเกมนี้ เล่นทีก็หา Wi-Fi สักที่เปิดเล่นได้เลย ซึ่งตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นว่าผมพูดแบบตื่นเต้นตื่นเต้นทำไมผมก็อยากบอกเหมือนกันว่า ตื่นเต้นได้ไม่นานหรอก คือมัน exercise ได้เท่านี้เลยผมรู้สึกว่าผม ไม่สามารถ แบบ entertain ได้มากกว่านี้แล้ว ไหนผมบอกว่าผมจะอ่านงั้นผมอ่านแล้วกันพวกเราคือคู่หูสุดยอดถ้าอยู่ด้วยกันแล้วก็อะไรๆก็จะง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าง่ายขึ้นสำหรับเราหรอกเหรอ เอานะช่างเถอะเรื่องเล็กน้อยตามแผนก็บอกอยู่ว่าให้เราปฏิบัติงานด้วยความยืดหยุ่นตามความจำเป็นได้นี่นา รอฉันก่อนนะ ทุกคนอาจจะเห็นถึงการอ่านของผมแล้วว่า <laughs> มันยังไม่เสถียร คือผมยังอ่านแบบให้มันลื่นไม่ได้บางทีผมก็เลย รีบเกินไป แต่บางครั้งผมก็ช้าเกินไปผมก็รู้สึกว่าตัวเองควรจะพัฒนาด้านนี้บ้างงั้นผมไปพัฒนาบ้างแล้วกัน แต่อีที่หนักกว่าก็คือพัฒนาเกมเพลย์เนี่ยผมควรจะไปเล่นให้มันดีขึ้น ก็คือเมื่อไหร่ผมจะ <laughs> เล่นเกมได้เก่งขึ้นเนี่ย แต่ไม่เป็นไรละกันถือว่าเอาเพื่อความสนุก ซึ่งทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นผมเล่นอะไรแปลกๆอย่าง speed 120 หรือ speed 200 อะไรนะ คือผม ไม่ได้มีเวลาหาของขนาดนั้น ID หลักผมก็อีกหนึ่ง ID แล้ว <laughs> นี่ยังจะมี ID เล็กอีกเหรอ
メイ先輩、メイ先輩がいてくれれば100人力だわ。
100人力って、私は超人なんかじゃないのよ。
いいえ、メイ先輩さえいてくれれば100倍のパワーを手に入れたも同然よ。
ใช่ผมลืมบอกถึงจริงๆแล้วเกียร์น่าคือหนึ่งในตัวละครที่ผม
ほんと、そんなこと言うのキアナちゃんだけよ。
เป็นคู่แข่งด้วย สาเหตุมันก็คือมันใกล้ชิดกับเมเซนไปผมเกินไป <laughs> เสียงผมทำไมมันดูหาเรื่องจังเลยเนี่ย ซึ่งมันก็ยังคงสอนผมอยู่เรื่อยๆ ซึ่งผมคิดว่า บางทีมันก็สอนเยอะเกินไปนะ ช่วยให้ผมไปกดกาชาก่อนเลยได้ไหม ผมรู้สึกอยากกดกาชาแล้ว ก็ใช่เรื่องในกาชาในอนาคตก็ จะมีเมที่จะ pick up ขึ้นมาอีกนะ หลายคนก็เก็บเพชรกันไว้บ้างนะ อย่าไปหมดกับดูรันเดาให้มาก นั่นสิ เรื่องนี้มันอยู่ที่การรวยอยู่แล้วทุกคนสามารถ ผมก็สามารถ เพราะผมก็พยายามกดหาดูรันเดาอยู่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าดูรันเดาเอสเนี่ยมันมีอะไรดี ผมอยากบอกเลยว่า มามิโกะโนโตะภาค <laughs> มามิโกะโนโตะภาคที่มันอาจจะดูแบบ เหตุผลน้อยในการเล่นนะ แต่ความเป็นจริงแล้วมันเป็นเหตุผลที่ใหญ่มาก ผมว่าสำหรับวันนี้ เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่า <laughs> มันเท่านี้แหละเนื้อเรื่องมันทีละขั้นทีละขั้นไปนะ ต่อหนึ่งบท สำหรับวันนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ บัวลอยสวัสดีครับ